กันครับพยายามครับหลังแรกว่าไงครับป๋า
ไม่มีนะครับที่เดิมไม่เดิม
กล้องจะสั่นๆนิดนึงนะครับ
โอ้มาสงสัยอยู่แล้ว นั่นยังเหมือนเดิมที่เดิม
นะครับหลังแรก โอ้หลิมซิงนะครับมิดอิมซิมนะครับผม
มีที่หมด
หลังสองเป็นไง
โอ้โหขี้กระเดือนยังเหมือนเดิมเลย
อ๋อนะครับ
โอ้โหแต่มันกำลังจะหมดแล้วนะ
อ๋อเปลี่ยนครับเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ
ไม่เปลี่ยนครับปล่อยเลย
ก็ปล่อยเลยไปไป หลังสองไม่มีนะครับผม จะมีได้ลุ้นไหมสักคันไหมครับ หลังที่สามเป็นไงโอ้โหอะไรดึงเนี่ยโอ้ได้ครับได้แล้ว
ปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์
โอ้ปลาโอ้โห
ตัวเท่าบ้าน
หนึ่งตัวครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ปลาหมอนะครับเนี่ย
โอ้ยปลาเมื่อย
ปลาหมอปลาเข็งนะครับ ปลดปลดปลดครับปลด
โอ้โหปวดยากชิบหาย
ได้ลุ้นครับได้ลุ้นหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มแล้ว
คือกะคือกะ เก็บเอาทำอะไรชาวอันตัว
อ๋อเบ็ด20คันนะครับผม
21ตัวนั้นวันเปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่หมากเวทบ่มีทำหัวหน้าเอ้ยปวดยางไม่ยังใช่ปะ เอาอาปากนี่ละ
เดี๋ยวรอนายพรานเก็บปลดปลาก่อนนะครับ
เฮ้ย
ใส่เหยื่อเลยครับใส่ยังไงครับปลาเนี่ย
ฮะ
ใส่เป็นตัวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ต้องทำนี้ครับ
สูตรใครสูตรมันครับ
เฮ้ย
ใส่เป็นตัวนะครับ
เฮ้ย
ใส่เป็นตัวเลย
อยากก็กินนะครับแล้วแต่เพิ่นเพิ่นให้ก็เอา โอ้ปะจูจ้า
ปักลงปักลงครับ
เฮ้ย
ปลาแร่ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ
นี่นะอยู่นี่นะอย่าไปใส่นะ
อ๋อมีการตีน้ำล่อปลาด้วยไปครับคันต่อไป มากลางวันครับวันนี้ จะพอได้ตำแจ่วหรือเปล่านะครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย
หลังนี้เป็นไง
โอ้โหเราเก๊ก
โอ้เหยื่อหมดครับเหยื่อหมด
จัดไปอย่าให้เสีย พอครึ่งโตว่ามันกี้กับเดือนเจ้าอยู่หมดได้ เนาะต้องเอาตัวน้อยเนาะ
สูตรใครสูตรมันครับ
เอ้ยเขาหน้าเสียคุยใส่นะ
ของผมนี่ใส่ครึ่งตัวพอนะครับ
เฮ้ยผมสาดเดียวนะผมทำไม่ทำเล่นเด้อ
อ๋อเบ็ดเบอร์อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเบอร์8ครับ
โอ้ยหยอเอาปลาดุกยักษ์
ได้สบายครับ เด็กกูไม่ต้องมาหายากเขาเอา
ได้ครับดูได้ได้สีชมพูด้วยนะครับ
สาลีครับสาลี
สายหลีดครับเขาเรียกว่าสายหลีดทำสาย
ของใหม่ของเตรียม
ไม่ผ่านเล่ครับ
โอ้โหตัวนี้หมดแล้วครับ
หลังนี้เหยื่อหมดอีกแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วไม่ยากครับไม่ยาก
หมายก็น่ามีปลานะครับนี่ดู เหมือนถ้าจะมีปลา
มีอยู่สงสัยเดี๋ยวเบื่อไอ้ขี้กระเดือนไอ้นั่นน่ะ ตะปูเยอะแยะ
ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมว่าปลาดุกมีนะ
มีแน่นอน อันนี้ใส่จังหน่อย
ใส่กลางวันมันไม่ค่อยได้ปลาดุก
เออใส่จังหน่อยก่อน
มีแต่ปลาเข็งนะครับมากิน
อยากกินนะครับ
ปลาอะไรเอาหมดนะครับ
โอ้โหทำไม
โอ้เหยื่อหมดทุกคันเลยนะครับเนี่ย
อิ่มซิมเลยครับพี่น้อง
ปลากินอยู่ครับแต่ไม่ติดครับ
เบ็ดมันไม่คมหรอกมั้งเดี๋ยวนี้เอาลูกหมูเจียไม่คมยังไงดูดิ โอ้โหดูโหมาเวทนั่น ไปเพื่อนนั่น เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ แมงอะไรน่ะ
โอ้ย
แมงน้ำฝนก็มีอ๋อ
แมงหมอย
<laughs> ไปต่อครับ ไปต่อ
ตัวนี้
คันนี้เป็นไงครับ โอ้ เหยื่อหมดอีกแล้วครับเนี่ย
หมดเลยยังเลย
โห เติมเหยื่อตลอดเลยนะเนี่ย
ตรงนี้เอา
แสดงว่าปลาชุม ปลาชุม
คราวหน้ามาใส่นี่นะครับพี่น้องครับ ตามทุ่งนอกทุ่งนา บรรยากาศไม่ดีครับ บรรยากาศมันฮ้อน
<laughs>
ไอ้รวยไปเลยไฮ่นาครับพี่น้องเอ้ย คนอยู่บ้านไม่มีหยัง ตัดหญ้าแล้วก็มาหาเลาะหลิ้นกลางไฮ่นาครับ
เอาตีน้ำหน่อย จิ๊กจิ๊กจิ๊ก เออ ล่อปลา ล่อปลา เผื่อปลาช่อนมา
ผมว่ามีปลาช่อนแล้ว
คราวนี้เป็นไง
มิดอิ่มซิม
อู้ ทำเลดีนะครับ แถวนี้ หมายแถวนี้ ใส่กลางคืนนี่ผมบอกว่าแจ่มเลยนะนี่
ไง ว่าจะไม่เฮ็ดเพิ่นอยู่กลางคืน ในเอาเบ็ดเมื่อปลาเว้นกันเรียกเพิ่นแล้ว
ได้การเลยนะนี่
หาเขียนมาใส่พร้อมมานี่
คนละฝั่ง คนละฝั่งเลยนี่ แจ๋วเลยนะนี่ เสียบคนละฝั่งเนี่ย
เนี่ยคัน
อ๋อ คันต่อไปเป็นไง
คันวิวนู่นน่ะ
อ๋อ
โอ้ คันนี้ โอ้ ยังอยู่คือเก่า
โอ้ ไส้เดือนยังอยู่เหมือนเก่านะครับ ไปครับ ไปลุยกัน คันนี้เป็นไง
โอ้โห สงสัยมิดอิ่มซิมครับ ไม่มี
โอ้ หลิมซิ่ง
หลิมซิ่งแล้วครับพี่น้อง
มิดอิ่มซิมนะครับผม
มิดอิ่มซิมครับพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านก็คือมิดอิ่มซิม
โอ้ ไม่หมานเลยครับ
ปึ๊บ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 
เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อ ดูครับ ดูหมายแถวนี้ นี่ มันน่าจะมีปลานะเนี่ย ดูดู
เยอะแยะเยอะแยะ ปลาแถวเนี้ย
หมายสวยมากเลยครับแถวนี้ ปักเบ็ดเหยื่อ ถ้าเหยื่อเขียดตะโมเนี่ยผมว่าปลาช่อนนี่กลับหน่อยนะผมว่า
เดี๋ยวเจอแน่
เดี๋ยวครั้งหน้ามันเหยื่อเขียดตะโมเนาะ
นะ เขียดตะโมครับ
อันนี้ครั้งนี้เอาเหยื่อไส้เดือนไปก่อน
ครับ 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 ให้มันชิมรสชาติมันจะอร่อยไหม โอ้โห ตัวนี้มิดอิ่มซิมแล้ว
โอ้ เหยื่อหมดครับ เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยน
มันต้องเจอสัตว์ประหลาดใหญ่อะ ใส่ไปเลยครึ่งตัว อ่ะ จูอาให้เพิ่นนะ
<laughs> นายพรานเราอารมณ์ดีนะครับ จูอาด้วยแกว่า ฮึบ
ใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย ไส้เดือนตัวใหญ่
โอ้โห
ไป ไปต่อครับ ดูครับ หมายเนี่ยสวยมากเลยนะหมายเนี่ย
โอ้ หมายวัน
น่ามีไอช่อน โอ้โห ไซโลนะ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เหยื่ออยู่ครับ
ตัวนี้โดนได้สองอันเนี่ย เป็นยังไง
ยังไงครับ
แต่ก่อนมันหลุดอยู่เนี่ย ยัง
โอ้ ยัง เหยื่อก็ยังเหยื่อ
โอ้ นี่ก็
อันนี้ก็ยังเหยื่อ หมดหรือยัง
ในบ้านเรา
หลังสุดท้ายเหรอ
โอ้ โนครับ ยัง ยัง
โอ้โห เลยอีกไกลเลย
อีกไกลครับ โอ้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่
โอ้ นี่ก็ยังครับเนี่ย ริมซิ่งครับ มิดอิ่มซิม
เดินมาครับ เดินมา อีกสองสามหลังก็หมดแล้วครับ
ไปครับ ไป โอ้โห หมายสวย หมายสวย ไม่มีปลาชะโดนะ
โอ้ย มันไม่มีครับ มันต้องไปนู่น
โอ้ อะไรฮะ อะไร โอ้ เหยียบคันเบ็ดเหรอ เขานึกว่าปลาดึง
ปลาดึงก็เป็นอย่างนี้ มันตุ้มตามตุ้มตามนะ เล่นน้ำนะ
นึกว่าได้ลุ้น
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เหนียวจังเลย เอาเขี้ยวก็กัดเอา
ไปต่อ ไปต่อ เหลืออีกสองสามอันนี้แหละครับ
ตัวนี้คือกัก คือกัก โอ้โห
ยังไง หลิมซิง
พี่น้องเอ้ย
อะไร ทำไมมันดึงงี้
ไม่รู้
ปลาไหลหรือเปล่า
โอ้ ปลาไหน
โอ้ นึกว่าปลาไหล
โอ้โห เบ็ดทำไมมันไม่ได้เจียเขี้ยวกันเลย
เบ็ดไม่คมป่ะ
เออ คมยากๆก็ได้ ลูกหมูไปจัดเลย
ได้ยินเสียงปลากินเบ็ดดังปัก
เออ เอาเลย เอาเลย ทำยาก
หลังนู้นเป็นไง
เออ ให้หน่อย ให้หน่อย
โอ้ หลังนี้มีปฏิกิริยาครับ หลังนี้เป็นไง ผมว่าติดแล้ว หลังนี้เป็นไง
ติดแล้วครับ
ติดแล้ว โอ้โห ปลาอะไรครับ
โอ้ย ปลาเก๋า
โอ้ ปลาเข็งอีกแล้ว
นี่ครับ นี่ครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ขาวๆ
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ยอดเลยวันนี้
โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาสะเด็ด ปลาหมอครับผม
โอ้โห ดึงยากชิบหาย เออ ง่ายหน่อยตัวเนี้ย
ได้แต้มสองเลยครับ สองแต้มแล้ว
อ้าว น้องเดือนไปไหนอ่ะ โอ้ กิน
โอ้ น้องเดือน น้องเดือนหาย
โอ้ น้องเดือนอยู่
เหลือแต่น้องดาวเหรอ
โอ้ย ดาวไม่รู้อยู่ไหนฮะ ใส่ไปตัวแล้วไหม
แล้วแต่เลยครับ หนักใครมันมัน
ไม่ชอบอย่างนั้น เอาครึ่งตัวมันก็จะหมดแล้ว ตอนแลงมาใส่ไหม ตอนแลงอ่ะ ตอนเย็น
โอ้ ดูสถานการณ์ครับ
มาใส่เลย มาใส่เลย เดี๋ยวประมาณสักสองสามรอบ
วันนี้ไม่ได้อยู่ร้านเลยเนี่ย ร้านตัดผม <laughs> ไม่ได้ตัดเลยเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องตัดครับ มาหาอยู่หากินครับทุกวันนี้ ไม่มีอะไรทำ โอ้ ก็หาเล่นครับ
ได้ยินเสียงปลาเลย ปลากินเบ็ดฝั่งนู้น
ไปครับ ไปครับ
ไปดู ไปดู ได้ยินเสียงเมื่อกี้ ไป ไป
ไหน ไหน ไหน
เดินกลับ เดินกลับ เดินกลับครับ เดินกลับ
ทำได้ กลัวเดี๋ยวปลาดุก
หมายสวย หมายสวย น่าจะมีปลาดุกกินนะ กลางคืนเนาะ หมายสวย หมายสวน
ไหนปลาอยู่ไหน นี่
โอ้ หลังนี้มีปฏิกิริยา ปลามันตอดหรือเปล่าครับ มันติดหรือยัง มิดอิ่มซิม ปลามันกินเหยื่อหรือมันตอดเหยื่อเล่นมั้งเนี่ย
โอ้โห คือเก่า
โอ้ มันดึงเหยื่อหลุดเนาะ
โอ้โห มันไม่หลุด เดี๋ยวจะทำให้ไหม
มันดึงไอ้ติดกอข้าวเนาะ
ใช่ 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 นี่ต้องเอาฝังเข็มให้มันด้วยสักหน่อยหนึ่ง เอา มันอยากใส่
ไป เดินกลับ เดินกลับ ไม่อยู่ครับเมื่อกี้ มันมากินแล้วมันไม่ติด
มันกำลังนอนเล่นครับ
ไปครับ ไป หลังนี้เป็นไง โอ้ มีปฏิกิริยาไหม
เหมือนกันครับ เหมือนเดิม
โอ้ เหยื่อเหมือนเดิม
โอ้ย ดูดิครับ สายเบ็ดของแท้ไหมเนี่ย
ของแท้แท้วะ
แท้วะ แท้วะ
ไปครับ ไปต่อ ไปลุ้นกัน
นี่เป็นไงบ้าง
บรรยากาศอีสานบ้านนา ข้าวกำลังสวย
โอ้ย มันกำลังลอยอ่องหล่องอยู่
อันนี้ก็ลอยอ่องหล่อง อ๋อ
ยังเหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิม
เออเตะห้าหามเลย
<laughs> ไปไปไป
เออ
ผมยังไม่ไปดูเบ็ดของผมเลยเนี่ย มาถ่ายของเสียแกก่อน
นี่มันเป็นยังไงอ่ะโอ้ยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้หลิมซิ่ง
เดี๋ยวเอาทางนี้นะ เออตัวเบลอเลยโอ้ยมันไม่กล้ากินแล้วมันกลัว
โอ้ ปลาช่อนมาสวบเนี่ยไม่เหลือเลยดังกลับ
โอ้อยู่แล้วเด็กคนนี้ไม่มีใคร
นี่เป็นไงมีปฏิกิริยาไหม
โอ้โหเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
ตัวนั้นไม่ต้องดูก็ได้ครับรู้แล้วมัน
อ๋อมินอิบซิม
นั่นไงอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
เนี่ย ไปไหนอ่ะ
นี่เป็นไงอ่ะ
มันไปไหนอ่ะ เอ้า ทำไมมันเข้ากอ
โอ้ปลาดึงหลุดครับมันหลุดครับหลังเนี้ย
โอ้โห โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่
อ๋อเหยื่ออยู่มันดึงแล้วมันเกาะต้นข้าวไว้นะครับ
ครับครับพี่น้อง อันนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะดึงแล้วก็เกาะต้นข้าวไว้ มันดึงแล้วมันไปเกาะต้นข้าวไว้
เดี๋ยวปล่อยให้ใหม่
อ๋อ
ใส่ของใหม่ลองดู มันจุกตาจุกตาตัว
เปลี่ยนเหยื่อเนาะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ต้องทิ้งเลยเสียบเข้าไปเลยยากอะไร
ผสมกันต่อเลย เหยื่อเท่ากันเหยื่อเท่ากำปั้นเลยเนาะ
โอ้ยของแท้ครับผมไม่ใช่ของ
ของเท่เท่วะอีกแล้ว
เป็นไงครับตอนนี้โอ้ยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้หลิมซิ่งอยู่เหมือนเดิมครับ
โอ้โห อินทิมครับพี่น้อง ตัวนี้มันจุกตาจุกตา
มิดอิมซิมเลยครับ
ตัวเนี้ย โอ้ตัวนี้ยังอยู่
เนี่ย อยู่เหมือนเดิมครับเนี่ย
มันเอาเบียด ยืดไปนะ
หลังนี้ครับหลังนี้ไง
อันนี้แหละ อันนี้โอ้โห มันเปลี่ยนมันหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ
เปลี่ยนครับ ที่ก็เยือนโอ้ยเยอะแยะที่บ้านนี่
ใส่เดือนเยอะเนาะขุดที่คอกวัวครับ
เอ้ยผมไม่ได้ขุดนะครับผมที่บ้านผมเหมือนเปล่า
โอ
เยอะแยะ
้
ขุด3-4 บาทก็พอแล้วจะได้ของแท้นะบ้านนี่ไง
อุดมสมบูรณ์เนาะ
มันบอกสู้นะสู้ มันบอกอุ้ยไอ้ปลูกไอ้ ยังวะเห็ดนะเห็ดพางนะ เห็ดพางไอ้ทะลุนะ
เออ
เห็นอยู่ยางมาก บอกเราไว้สิบอกเขาเลือก
ไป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 
เสียบนะครับไอ้เห็ดฟางครับ
ฟางครับ
ทำดีๆโอ้โห
ป่นเห็ดฟางครับ
ส่วนมากเลย เอิ้นหมามา
ทางนี้ก็หลีมซิ่งนะครับ
เอิ้นหมามาหมาไม่กินนะครับ คนกินก่อนเป็นไงครับ
อันนี้ก็เป็นไงวะเป็นไงกุริยาไม่ไงเอา
ไม่มีอะไรครับ
เหลือเหยื่อหมดเลยครับ
เออหมดเลยครับหมดเลย
ปลามันตีดีเนาะไม่ติดเนาะ
มันไม่รู้มันอยากกินอะไรกินระเบิดมั้ง เดี๋ยวจัดให้มันระเบิด
หมายนี้น่ามีไอช่อนใหญ่เนาะ
มี เดี๋ยวตอนเย็นผมมาแน่ ผมไม่เอาเล่นกับใคร
ตอนเย็นใส่เหยื่ออะไรครับตอนเย็นเนี่ย
โอ้ยเขียนโม่ครับ
ใส่ตะโม่ตอนเย็น
กับไส้เดือนด้วยสะสมนะครับ เห็ดเด้อเห็ดเด้อ
มีอะไรมาเติมหรือเปล่าครับวันนี้ไม่มีครับ
โอ้ยผมไม่เอาครับไม่เอา
อ๋อไม่เติมนะ
โอ้ทุกวันนี้ผมหาตังค์ไอ้เติมน้ำมันตัดหญ้าก่อน
อ๋อ
ทุกวันนี้โอ้โหหากินหญ้าหาอย่างอื่นมากิน
หากินลำบาก
หาให้พ่อให้แม่กิน
เฮ้ยฝั่งนู้นมีปฏิกิริยาอะไรมั้ยเนี่ย
ไหนฝั่งไหน
ปลาซิลบอนนะ
จะอะไรก็ช่างมันเถอะ อยากมากินเลย
ชิบ
โยโยโย
ไปครับ ใกล้จะหมดแล้ว เพิ่งจะได้สองแต้ม
เกิดนี่เนาะครับ
นั่นแหละ ผมว่าปากมันตอดเหยื่อเฉยๆมั้ง เหยื่อยังเหลืออยู่ฮะ หลิมซิ่ง
แล้วมึงจะทำอะไรอยู่อ่ะ ชอบมากใช่ไหม เดี๋ยวจะให้แวบ
มิดอิ่มซิม นี่ ไปต่อครับ
หลังนี้เป็นไง
หลังนี้สุดท้ายเป็นไงครับ
ไส้เดือนเหมือนเดิม
ไส้เดือนอยู่เหมือนเดิม
ผมเอาไอ้สัตว์ประหลาดเข้าห้องครับ
โอ้ นี่ครับ ได้ปลานะครับ จะเอาไป
วันนี้ได้ห้าตัว
โอ้ ได้แล้วสามสี่ตัวนะเนาะ
แหม
สรุปได้กี่แต้ม
ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัว ก็ห้าแต้ม
ครับผม อ๋อ ไม่ยาก ไม่ยาก
มัน
อย่าขี้เกียจนะครับ หาอยู่หากิน
นะครับ มาโชว์หน่อย สามตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เฮ้ย ปลานี่มันหายากจริงๆ ไม่
ยากเลยเจ๊
เนาะ หายากเนาะ เอาลงไปนะ
ลงไป ลงไป พอได้ตำน้ำพริก
เออ นี่นะ อ่ะ เอา
พอได้แจ่วครับ ดู ดู ดู
ครับ
น่าดูอย่างนี้ดีกว่า
เอาละครับ เอาละ เอา
นี่ก็จะดูหน้าคนด้วย อ๋อ นี่ครับ <coughs> รอบแรกนะครับเนี่ย ห้าแต้มครับ
ห้าแต้ม
ยกโป้หนะครับ
เดี๋ยวครับ ยาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน